กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอยู่กับผมเองนะโมแทนและวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามที่เหลือให้หมดนะ ผมอาจจะใช้แบบรูปเดียวทั้งคลิปเพราะว่าผมขี้เกียจนะ และอีกอย่างคือคำถามมันยาวมาก โอเคไปเริ่มกันเลย และผมอาจจะไม่ได้ขึ้นภาพนะ เพราะเอ่ออยากรู้ก็ไปอ่านเอาเองแล้วกันศูนย์เรื่องแย่ๆที่ผ่านมาได้ เรื่องแย่ๆเหรออืม เรื่องแย่ที่สุดไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นการสอบ ศูนย์จุดสอง เรื่องน่าอายที่สุด อันนี้ผมไม่อยากพูดนะ แต่พูดแล้วกันนะ เพราะผมไม่ใช่คนที่ชอบปิดบังอะไร ก็ก็คือขี้แตกที่โรงเรียนครับ คือคุณผู้ชมต้องเข้าใจอะ เพราะว่าการขี้แตกมันมันท้องร่วงอะ มันมันกั้นไว้ไม่ได้อะ มันกั้นไว้นานเกินไปไม่ได้อะ ศูนย์จุดสาม เรื่องที่หัวสิ่งที่ทำให้หัวร้อนที่สุด อืม ก็คงจะเป็นไอ้เพื่อนนี่แหละที่แม่งชอบมาด่าพ่อล่อแม่แล้วก็ด่านู่นด่านี่คือ คือผมเป็นคนแบบไม่ชอบไม่อยากหาเรื่องอ่ะ คือบางทีผมก็กันไว้ไม่ไหวก็ซัดกับมันเลย ซึ่งก็ ไม่เชิงแพ้แล้วก็ไม่เชิงชนะด้วย ศูนย์จุดสี่ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน เพราะอะไรด้วย ไข่แน่นอนครับ เพราะอะไรเนี่ย เพราะไข่มันมีมานานนานมากแล้ว เดี๋ยวผมจะเรียงทำลายสิ่งชีวิตให้ดู คือตอนแรกโลกมันก็เป็นแบบเอ่อดาวลาวา จากนั้นมันก็มีอุกกาบาต ซึ่งอุกกาบาตชนโลกมันอุกกาบาตมันพาน้ำแล้วก็สิ่งมีชีวิตมา และอุกกาบาตมันชนมันต้องฝังดินเสร็จส่วนน้ำก็ค้างเอาไว้ แล้วก็ อะไรวะน้ำก็รวบรวมกลายเป็นทะเล หลังจากนั้นสิ่งมีชีวิตก็ที่เป็น ดี เอ็น เอ อ่ะเออ ก็ค่อยๆกระดึบกระดึบออกมาจากดิน แล้วก็ไปวิวัฒนาการที่น้ำ ส่วนใหญ่ก็อัปเกรดเป็นต้นไม้ ส่วนบางส่วนก็เป็นแมลงกับปลา ซึ่งยุคนี้มีไข่แน่นอนเอาง่ายๆ เออ ก็นั่นแหละ หลังจากนั้นก็ ผมไม่อยากพูดแล้ว โอเค พอ หนึ่ง ชื่อนามสกุล อันนี้บอกไปแล้วว่าผมไม่มีนามสกุล สอง ใครสวยที่สุด อันนี้บอกไปแล้วนะ คือผมไม่สามารถเอ่ยชื่อได้เดี๋ยว เอ่อ ถ้าเพื่อนมันดูอยู่ก็เดี๋ยวมันจะมา เฮ้ย มึงว่ากูทำไม สาม ชอบสีอะไร ชอบสีแดงเข้มครับผม สี่ ไม่ชอบสีอะไร อืม น่าจะเป็นสีส้มนะ ห้า ชอบกินอะไร ชอบกินก็ข้าวกับนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นครับผม หก ชอบเพลงอะไร เดี๋ยวผมเปิดให้ดู สองเพลงนะ
In this disaster, I'm crying, wasting my life.
เจ็ดใครเป็นคนร้องเพลงนี้ไม่รู้ครับ แปดชอบศิลปินคนไหน เออก็ไม่รู้อยู่ดีครับเก้าชอบวงไหน น่าจะวง เอ็กโซ มั้ง โอเคสิบมีคนที่แอบชอบไหมมีครับ คนที่ชอบชื่ออะไรไม่บอกครับสิบสองแอบชอบมานานเท่าไหร่ น่าจะสองสามปีมั้งสิบสามใครหล่อสุดในห้องและและและเออและในโรงเรียน อืม ไม่แน่ใจครับ เพราะผมไม่ใช่ผู้หญิงสิบสี่อยู่จออะไร อยู่จอนี่มันหมายถึงอะไรครับ หมายถึงอยู่แบบเอ่อมอะไรใช่ไหม เอ่อผมอยู่ภาษาพม่าเขาเรียกอาตันเปะนะ ถ้าเทียบกับไทยก็ประมาณมสองมสามได้ หรือว่าหมายถึงอยู่จังหวัดอะไร คือผมอยู่ที่พม่าครับสิบห้าชอบใส่กางเกงหรือกระโปรง กางเกงอะผมไม่เคยใส่กระโปรง ใส่ทำไมด้วย ผมไม่ใช่ผู้หญิง ผมเป็นชายทั้งแท่งสิบหกกางเกงขายาวหรือกระโปรงยาว ผมชอบกางเกงขายาวครับ ไม่ใช่อะไรมันมันไม่รู้สิสิบเจ็ดชอบดูอนิเมะป้าชอบครับสิบแปดชอบอนิเมะเรื่องอะไร อืม ไม่รู้ดีหลายเรื่องอะเอา Attack on Titan แล้วกันนะสิบเก้าในอนิเมะที่ชอบชอบตัวละครไหนมากที่สุด อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่คิดว่าน่าจะชอบยี่สิบใน Attack on Titan ชอบตัวละครไหนมากที่สุด เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งขอคิดก่อน อืม เอาตัวละครที่เป็นผู้ชายนะ ผมชอบไลเนอร์บราวน์ส่วนตัวละครที่เป็นผู้หญิงผมชอบคริสตากับแอนนี่ <laughs> ฮิฮิฮิส่วนตัวละครที่เป็นไททันก็เป็นไททันค้อนสงครามครับยี่สิบเอ็ดชอบเทศกาลอะไร ผมชอบ เอ่อ เอ่อ งานวัดครับผม น่าจะเป็นงานที่สนุกที่สุดแล้วสำหรับผมนะยี่สิบสองชอบวันอะไร เสาร์อาทิตย์ เอ่อ เอาวันอาทิตย์แล้วกันนะยี่สิบสามตอบคำถามนี้เมื่อยไหมเมื่อยโคตรๆครับยี่สิบสี่ชอบติดเครื่องตกแต่งอะไรครับ เครื่องตกแต่งผมไม่ค่อยติดนะ ยกเว้นกระเป๋ายี่สิบห้าชอบใส่ชุดแบบไหน เอ่อ ชุดก็ชุดเรียบๆอะครับ ขอให้มันสีเข้มๆก็พอแหละยี่สิบหกชอบขนมไทยอะไร เอ่อ ผมไม่ค่อยได้กินครับ ผมเลยไม่แน่ใจว่าชอบอันไหนยี่สิบเจ็ดชื่อคุณครูที่ชอบที่สุดไม่มีครับ ชื่อเพื่อนสนิทไม่บอกไม่ได้ครับ มีพี่สาวหรือพี่ชายไม่มีครับ พี่ชายสองแต่เขาสีมงเท่งแหละ เอ่อสามสิบเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ เป็นลูกคนที่สามครับสามสิบเอ็ดชอบคนแบบไหน เอ่อ ก็เป็นคนที่ดีหน้าตาดีนิดนึง แล้วก็ฐานะปานกลางครับ เพราะอะไรก็บอกไปแล้ว เอ่อสามสิบสามชอบดาราคนนักไม่ใช่นักร้องคนไหนมากที่สุดไม่มีครับสามสิบสี่ชอบดาราคนไหนมากที่สุดไม่มีครับสามสิบห้า แต่ชอบแต่งรูปปะ ไม่ชอบแต่งรูปเพราะผมไม่ค่อยโพสต์รูป สามสิบหก ใช้โปรแกรมอะไรแต่งรูปไม่ครับ เอ่อ สามสิบเจ็ดนะ ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร เอ่อ ผมใช้ Huawei MatePad ใช่ไหม ที สาม กับอีกสิบครับผม สามสิบแปด ชอบแต่งหน้าปะ ไม่ครับ สามสิบเก้า เวลาไหนน่านอนที่สุดก็ช่วงฝนตกแล้วก็อากาศมืดๆนิดนึง สี่สิบ ชอบดูช่องอะไรที่บอกช่องนี้ช่องทีวีหรือช่อง YouTube ถ้าเป็นช่อง YouTube ก็มีหลายช่องนะ สี่สิบเอ็ด ชอบดูหนังเรื่องอะไร อันนี้ผมก็ดูหนังไปเรื่อยๆนะ ไม่มีหนังอะไรที่ชอบดูเป็นพิเศษหรอก สี่สิบสอง อีกแปดข้อก็ถึงห้าสิบข้อครับ สี่สิบสาม สอข้ออะไรวะ สออะไรสักอย่างนี่แหละ เล่นมานานหรือยัง เกมอะไรครับ สี่สิบสี่ เล่นอันไอเกมเมื่อกี้ปะ ไม่เล่นครับ เพราะผมไม่รู้จัก สี่สิบห้า คิดว่าตัวเองน่ารักหรือสวย ผมคิดว่าตัวเองเหี้ยครับ อันนี้พูดจริงนะ เพราะผมเป็นคนที่ชั่วช้ามากๆ สี่สิบหก ตอนนี้อยากกินอะไรก็อยากกินอะไรก็ได้ที่มันเกะที่ผมชอบเอาง่ายๆ สี่สิบเจ็ด ชอบกินน้ำอะไร ชอบกินสปอนเซอร์ครับ สี่สิบแปด ชอบกินผลไม้อะไร ชอบกินสับปะรดครับ สี่สิบเก้า ใครสวยที่สุดในโรงเรียน อันนี้บอกไม่ได้นะ ห้าสิบ เมนูในโรงเรียนที่เกลียดที่สุด เอ่อ อันนี้ผมไม่ค่อยมี แต่ก็มีหลายอันที่เกลียด ซึ่งผมจำชื่อมันไม่ได้นะ โปรดติดตามตอนต่อไป